ตะกี้มันยอมด้วยครูใหญ่พี่เอาปืนยิงแต่มัน
ยอมผมเอานี่ยิงเลยพี่ มันไออยู่พักหนึ่ง
พี่ยิงไปนัดหนึ่งดีไม่ตาย
ผมรอมันอัปเดตเอาปืนยิงเบบี้คิตตันก็มาเลยเนี่ย
เบบี้คิตตันคืออะไรวะ
ไอ้ที่มันเอาไปแช่น้ำแล้วมันพองๆอะพี่
อะไรวะ ตะกี้สติงเจอร์แม่งโดนด้วยวะพี่ปาแบบ สุ่มๆไป
โดนโคตรแรงอ่ะ ถ้ามันอยู่ที่โล่งยังไงก็โดนหมดด้วย
TOC to entry team. Suspects have a foothold in this area, and they're refusing to cooperate. Entry team, you are cleared to proceed with the mission.
ไหว แล้วก็ปืน สู้ได้
ไว้ไว้อยู่
สอง
FN ได้อยู่พี่ FN ไฟได้อยู่ เหมือนเดิมเลยพี่ แต่ผมเข้าก่อน แล้วพี่ไปดูตรงประตูตรง ควันดาว
สวย ไอ้เชี่ยถีบไม่ไปด้วย
โอ้โห เนี่ย
แม่งต้องใช้ปีกล็อกเอ้าเปิดไม่ได้วาบวาบว่ะปิง
เดี๋ยวระวัง ผมวาร์ปพี่ผมพี่วาร์ปมาก มันมีคนหนีไปแล้วพี่ มันอ้อมมันอ้อม ระวัง
สอง
เจ็บ
TOC. We got a dead suspect here.
ข้างหน้ามีครู ใหญ่พี่
This is TOC. Roger that, entry team.
ดีแล้วที่ไปอยู่ห้องเนี้ย
Tag 'em and keep moving.
เบนเบนเบน
แปด สติงเจอร์ระวังกล้อง
สติ๊กเกอร์ เข้าเลยพี่เข้าเลย
มันตายแล้วเหรอ
ไม่ตายไม่ตาย
Entry team to TOC.
ข้างหลังหลัง
We got a suspect here ready for trailers.
หลังอีก
This is TOC. Roger, entry team.
โอ้ย
Great work. Keep going.
แค่ลุกขึ้นมาเนี่ย ภารกิจสำเร็จหนึ่งอย่าง
Lead to TOC.
พี่ไฟโอเคไหม
Suspect is down but breathing.
โอเค ไม่เจ็บ
TOC to element.
ปลอดภัย
Medical assistance is standing by.
ไม่อยากไปนั่งเนี่ยพี่นั่งอื่นไหม
ไปทางนู้นไหม อืม
อ๋อได้แต่ต้องระวังตัวออกข้างนอกด้วยพี่
ทางดาดฟ้า
อ๋อได้แต่พี่ต้องระวังตัวข้างนอกด้วยนะ หยิบปืนพกเจาะกออดนี่มันดี
ยังไม่ยิงใครเลย
ดีเกินจนแบบไม่ค่อยอยากหยิบมาเล่นใน AFN เนี่ย ระวังหลังนะผมไม่รู้นะ พี่ระวัง
ระ
เฮ้ย
ระวังก็ ระวังยิงโดนไอ้เยี่ยว เอาอยู่ไหนวะ
มันยังไม่ตายอ่ะ
ไม่รู้อ่ะมันเสียงว่ายิงมา ยิงไปไหนไม่รู้ น่าจะล้มไปแล้วนะ
มันอ้อมมาไหม
พี่ยิงมันเจ็บมากเลยเอ้า มันไม่ตายก็มันวิ่งไปไหนไม่รู้
เสียเลือดอยู่แหละพี่ยิงโดนเอเกียไปก็อยู่ได้ไม่นานหรอก
Hands on your head!
Please, I'm a parent.
มันวิ่งไปไหน
Turn around. Don't get up.
อ้อมหลังเราไงพี่ เนี่ยเห็นประตูที่เปิดไหม
It was all George. He's the one you want.
Civilian is standing by for trailers.
อ้อมมันน่าจะวิ่งอ้อมเลย
Roger. Trailers inbound.
Hello, George. My name is Dr. Davis. Nice to meet you.
อ้อมแน่
ไปขึ้นข้างบนไหมหรือว่าเอาไง
Police, don't move!
เคลียร์ในที่เราเคลียร์ได้ก่อนได้
Get down now! Get down! Hands on your head!
I'm not moving.
ผมเคลียร์เอง ผมไม่มีปืนยาว
We'll get you out of here.
All right, kid, from the top.
I don't like this.
Civilian restrained.
I don't care. Say the line.
I don't want
Say the fucking line.
TOC to high ground. Roger that. Trailers incoming. Proceed with caution.
God damn it, no!
Hands up! Don't move!
หนึ่งคนตรงนี้
Tell your mom to come in.
กำลังจับกลุ่ม
โอเค
อิจกรี บอกเตือนเลยนะอิจกรี
High ground to
กรี
Civilian is secured.
อิจกรี
TOC reporting. Great work, entry team.
ห้องนี้มาละ
Keep it up.
เอาแล้วไอ้เคียนั่นไปมันไปไหน
What am I doing?
อยู่ข้างนอก
Now!
จะมีอยู่ข้างนอก
Stay down and turn around. Keep your hands behind your back.
เดี๋ยวค่อยเปิดกันนะ
I don't understand. What did I do?
Element to TOC. Civilian. Get down! I want to see hands!
ส่องได้ส่องได้
TOC reporting.
Hands
ขวาไปแล้วขวาไปแล้วขวาไปแล้ว
Team, great work. Keep going.
โอ้ไม่มันอยู่ตรง
มันอยู่ข้าง
แฟดได้พี่
แต่เลย
ข้างหลังแน่เลยเอ้ยไม่ใช่แฟดแฟดแฟด
โอ้ โดนโดน
ไม่โดน โดนเหรอ
โดนโดนร้องร้อง
ร้องเหรอ
Hands on your head now!
ยอมแล้ว
Don't run or reach for anything!
เนี่ยมันโดนพี่
เดี๋ยว
พี่ยิงขามันดูดิ
Keep your hands up.
ดูเลือด
Calm down.
เหี้ย
ใจสู้จัดอะ
TOC to entry team. Roger that.
ไปไอ้เหี้ยว
Trailers en route.
มาเยี่ยวอะไรแถวนี้
Stay still. Stay here. Stay calm.
โดนเยี่ยวราดเลยเว้ย I have a serious problem.
High ground to TOC.
เจ็บ
Civilian restrained and ready for transport.
เหลือแต่สติง เกอร์
TOC to high ground. Great work, entry team.
ได้ สติงเกอร์
Keep it up.
มุมเดิม
ไม่เห็นอะไรหรอกก็
เห็นพี่นั่นหนึ่งคนยิงไป
ไกลๆแฟด
โดนไหมน่ะ
ไม่โดนพี่อ้อมขวาไป โดน
Drop it and get the police down on the ground.
drop drop แล้ว ต้องยิงเหรอ
ใช่
Turn around slowly.
เดี๋ยวอย่ายิงที่ จับไม่ได้
Stay where you are.
Call my boss. His name is Amos Bull. He'll clear it.
Entry team to TOC. Suspect in custody.
เอาเฮ้ย เมาขี้นิดเดียวมึงผลักอะไรกูเลยวะ
TOC reporting. Copy, entry team. Notifying trailers.
เนี่ยเมื่อกี้บทพูดเมื่อกี้มันมีมันเกี่ยวข้องกับไอ้ด่านที่ว่าถ่ายหนังโป๊พี่
อืม
เรียกบอสของฉันว่าฉันชื่ออาโมอัพโพโพเหี้ยอะไรไม่รู้
โมอัพ
เหี้ยโมโพโพ
ยิงจากไหนอีกเนาะ
ข้างล่างโอ้โหมองไม่เห็นเลยว่ะมันเป็นบันไดลงอ่ะ
ไม่น่ามีคน
อาจจะผมมีปืนยิงขี้ไม่ต้อง
เอาติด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 
ไปก่อนไปก่อนไปก่อน
Someone
เฮ้ยอีแหก
Element to TOC. Suspect is down.
พี่พี่พี่ข้างล่างขาได้แล้ว
เฮ้ยกระสุนหมด
โดนโดนโดน
โดนนะ
Let me see those hands. Keep your hands up. Police!
ยอมแล้วต้องขวา
Hands up!
สวย
โดนโดนโดนผมเจ็บผมเจ็บอ้าวเหี้ยแล้วมันลุก
Don't you fucking move.
I'm not telling you a goddamn thing.
High ground to TOC. We got a suspect here ready for escort.
ยิงไปเจ็บ
TOC to element. Copy, entry team. Notifying trailers.
เหลืออีกเยอะปะ
คนเดียวอ่ะพี่เมื่อกี้ที่ผมยิงไปถล่มหลายนัดเข้าเนื้อหลายนัดอยู่นะ
เฮ้ยมันเสียงมันอ้อมซ้าย
อ้อมมาอ้อมมา โอเคมันเข้าไม่ได้มันน่าจะอ้อมประตูหน้าพี่ นี่เนี่ย นี่เนี่ย
ล้ม
เคลียร์เลย
TOC. We have one dead suspect here.
TOC to entry team. Affirmative, entry team.
Stay down and turn around. We're not here for you.
กูเจอ Killmonger ในห้องน้ำด้วย
I want to see my kids!
Lead the TOC.
ฉันอยากเห็นเด็กอะ
We have an individual in custody.
ฉันไม่เห็นเด็กเลย
ไอ้เหี้ย
This is TOC.
อะ อยากเจอเด็ก
Roger that. Trailers en route.
ขาดอะไรวะ
ของไม่เคลียร์เลย นั่นสิ
Objective เนี่ยเลยไม่ได้เก็บสักอัน
ดูสิ มีอะไรให้เก็บวะ
เงินไงอยู่บนโต๊ะอะ
อ๋อ
เอ้าเก็บไม่ได้แล้วอะ
ต้องเก็บด้วยเหรอ เอาครูใหญ่ไปทุ่มหนึ่ง มันต้องมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับ
ขาดอะไรวะ
อาวุธหรือเปล่า ก็ไม่น่าใช่ อันนี้กล้องวิดีโอ
มันเปิดปิดได้ คอมกดอะไรไม่ได้เลย
ม้าโพนี่
ขาดอะไรวะ
เงินเหรอกดไปแล้ว
ลองโหวตดูไหม
อย่าเพิ่งดีกว่าพี่เดี๋ยวคะแนนไม่เต็มเราไม่เฟี้ยว
โหวต
อยู่ในนี้เนื้อไม่ไปเจอก็ไม่เป็นไร
แต่ปืนพี่ว่าพี่น่าจะเก็บหมดแล้วนะ
ใครมันแอบตอกอะไรกันหรือเปล่าไม่ได้ไม่เป็นไร งั้นโหดเลย
This is TOC.
เดี๋ยวดิ
Copy that.
ขาดอะไร
Put 'em on safe and let 'em hang. Great job.
โอเคเสียงดีอยู่แล้วเนี่ย ก็ report ครบ อ๋อของหลักฐาน
ขาดเนี่ย
อ้าวโอเค
โอ้โหได้เอว่ะ
ไม่แย่ ทำได้ดี
ดี นายตำรวจกล้อง
ก็ดี เยี่ยมเลยผู้กองไฟ ถือว่าเร็วอยู่รอบนี้อีกเดียว ไม่นานไม่หลายที